เอ๊ะ ไม่ไปดูหน่อยเหรอ เจ้าก็สังเกตเห็นแล้วเหรอ เรื่องนั้นน่ะ ชัดเจนจนเกินไป ใครก็ตามที่มีตาสามารถมองเห็นได้ ว่าการกลับมาในครั้งนี้บรรยากาศระหว่างพวกเธอสองคนไม่ปกติ เขาพูดว่ายังไง เมื่อเรากลับไปจะไปสู่ขอเจ้าไหม เอ๊ะ ส่ายหัว ไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกนี้หรอกนะ แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนี้ล่ะ เรื่องซับซ้อนแบบนี้เขาก็ไม่สมควรลากเจ้าลงไปในสภาพแบบนี้ แต่วันนี้เจ้ากลับไม่ยอมให้คำสัญญาเลยสักคำ ไม่ได้ ข้าต้องไปหาเขา เอ๊ะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เขา คือข้าเองที่ไม่ยอม ข้าไม่เข้าใจ จงหลวน จะไม่ใช่คนประเภทที่ยอมทุ่มเทเพื่อความรัก แต่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากวันนี้สถานการณ์ของเจ้าจะมีแต่จะแย่ลง ก็น่าจะใช่นะ เจ้าทำนายดวงชะตาแล้วชะตากรรมของข้าถูกลิขิตไว้ ว่าจะต้องเกิดเรื่องหายนะขึ้น ดังนั้นก่อนที่จะผ่านพ้นหายนะไปได้อย่างราบรื่น ก็คงจะระวังคนที่ห่วงใยมากกว่านี้หน่อย ยังไงซะ ก็ให้สัญญาแล้วจริงๆ แต่ผิดสัญญาอีก มันเลวจริงๆนะ เอ๊ะ หายนะคืออะไร จงหลวนเจ้าหมายความว่าอย่างไร ข้าก็แค่เปรียบเทียบเท่านั้นแหละ ถึงเวลาต้องไปแล้วล่ะ เอ๊ะ มาแล้วล่ะ เมื่อกี้เผยมู่เสียเรียกเจ้าไปทำอะไร ก็พูดอะไรไม่สำคัญน่ะ อ๋อ ทำไมถึงไม่ถามต่ออีกล่ะ งั้นข้าถามต่อก็แล้วกันนะ ใช่แล้ว เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ข้าเกือบลืมไปเลย ตอนแรกจงหลวนนางก็เป็นนิสัยไม่กลัวฮ่องเต้ราชวงศ์เซี่ยเช่นนี้ล่ะ หลังจากมาถึงราชวงศ์เซี่ยด้วยกันในครั้งนี้ นับวันนางก็ยิ่งมีแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ นับวันยิ่งกำเริบเสบสารเหมือนกับว่า ก็เหมือน อะ หรือว่า หายนะที่จงหลวนพูดมาทั้งหมด เป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย เพลง เศษสวะ พวกเศษสวะ เออ พวกเจ้ากล้าดียังไง ให้ชายคนนั้นใส่หน้ากาก เข้ามาในเมืองอย่างสง่าผ่าเผยเช่นนี้ เออ คนข้างล่างรายงาน เขาเข้าเมืองได้อย่างราบรื่น เป็นท่านสั่งให้ไปรับนักเรียนของแคว้นฉูที่หายตัวไป ฮะ หมายถึงว่ามันผิดที่ข้าเองเหรอ วันนี้เห็นได้ชัดว่าลูกหมาป่าจงใจจะเล่นงานข้า ให้ข้าก่อเรื่องอื้อฉาวเช่นนี้ แต่ฝ่าบาทกลับไม่สนใจเรื่องนี้เลย ข้าจะปล่อยเขาไว้ไม่ได้ ก็ได้ เขาไม่ยอมรับฐานะของตัวเองไม่ใช่เหรอ งั้นก็ให้เขาใช้ชื่อจี้เซียวไปตายซะ เรื่องนี้ไม่ได้นะขอรับ ตอนนี้คนผู้นี้ได้เข้าหน้าฝ่าบาทอย่างเปิดเผยแล้ว ทว่าฝ่าบาทก็ทรงยังมีท่าทีเลือนลางต่อเขาไม่ชัด หากพวกเราพยายามอย่างเต็มที่ที่จะฆ่าอดีตของรัชทายาทจริงๆแล้วล่ะก็ แต่ถ้าฆ่าแค่คนที่ไม่สำคัญ แต่กลับทำให้ฝ่าบาทเกิดความสงสัยในช่วงเวลาตั้งทายาท ความพยายามที่ทำไปทั้งหมดก็สูญเปล่าแล้วนะขอรับ ใครบอกว่าพวกเราจะลงมือเองล่ะ เออ ท่านหมายความว่าอย่างไร ในเมื่อเขาเป็นแค่นักเรียนของแคว้นฉู เช่นนั้นการประลองความรู้ในครั้งนี้ เป็นเพราะความอิจฉาความโกรธแค้น หรือนารีนั้นเป็นเหตุ มีนักเรียนที่คิดจะฆ่าเขา น่าจะพบเห็นได้ทั่วไปละมั้ง